อ่า การเดินป่าเดินยังไง
มึงลองสกอต จำสักสิบทีปฏิบัติไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลอปะเฮอเลโจะที่แม่ฮ่องสอน
Berb Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้วันนี้ผมบอกเลยว่า อ่าสำหรับใครที่เริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเดินป่าแล้วก็มือใหม่เลยที่จะแบบว่าเฮ้ยมาแบบแบกเป้เดินป่าอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวเองเดินป่าได้ไหมอุปกรณ์แม่งต้องมีอะไรบ้างเตรียมความพร้อม เตรียมร่างกายยังไงกระเป๋าเป้รองเท้าหรืออุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยเราจะเตรียมตัวยังไงวันนี้ Berb Channel บอกเลยว่ามีกูรูนะครับด้านการเดินป่าเลยพิชิตมาหลายเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นเขาหลวงเอยโมโกจูม่อนจองนู่นนี่นั่นเป็นคนที่เดินเขามาเยอะมาก แล้วเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ เอ่อเรื่องอุปกรณ์นะครับเรื่องอ่า การเดินป่าเดินยังไงนะครับเตรียมตัวยังไงบ้างร่างกายเตรียมยังไงบ้างนะครับของที่ไปเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะฮะและวันนี้เลยนะครับ ผมขอเชิญนะครับผมวันนี้เพื่อนผมเองครับ ขอเชิญเพื่อนเดียวครับผม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง
โอ้เดี๋ยวมา เบิร์
Channel
Channel ครับผม สวัสดีครับผมเอี่ยวนะครับผม
สวัสดีสวัสดี
วันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวเดินป่า แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญมีอะไรบ้าง ตั้งแต่หัวจดส้นตีนนะฮะ
ดูเลยอันนี้ครับผมสายป่าสายแคมป์เขาก็มากันหมดครับผม
ว่าของมันต้องมีมีอะไรบ้างสำคัญขนาดไหน เดี๋ยวเราไปพบกันอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการเดินป่า เราต้องร่างกายเราต้องฟิตพอสมควรหนึ่งเลย แรงขาเราต้องมี แรงขาถ้าขาไม่แข็งแรง เดินขึ้นเขาลำบาก อ้วนไปไม่ได้ ไหนมึงลองสกอตจำสักสิบทีปฏิบัติไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เมื่อกูเดินป่าทั้งเวเนี่ย
แรงขาสำคัญมากเพราะเราต้องใช้แบกเป้กี่กิโล
แรงขา โอ้โหยี่สิบถึงสามสิบกิโล
อ่า
บ้าบอ
แบกเป้หนักของกงของกินสำคัญนะแรงขาเราสำคัญมากที่สุดแล้วต้องมีนะสองระบบปอด
เฮ้ย
ต้องหายใจ
ต้องหายใจไงอ่ะ
หายใจเดินป่ามันจะเป็นแต่ละคนมันหายใจไม่เหมือนกันบางคนแบบ แต่บางคนจะ
อันนี้คือหายใจหอบถูกป่ะ
อ่าบางคนหอบ บางคนว่าถ้าหอบเร็วๆปุ๊บแล้วหายเหนื่อยเร็ว
อ๋อเหรอ
แต่บางคนจะมีจังหวะเขาว่า เข้าลึกๆออกลึกๆอ่า
อยู่การหายใจก็อยู่ที่การเดินป่าด้วยเหรอหายใจ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับผมแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบเดินช้า
เออ
บางคนชอบเดินเร็ว
แล้วถ้าหายใจอย่างเงี้ย
อันนั้นมัน
อันนี้หายอะไรวะ
มันไม่ใช่เดินป่านะ
อ๋อไม่ใช่เดินป่า
นะฮะ
อ่า
อ่า
ในเรื่องของร่างกายละทีเนี้ยในเรื่องของอะไรบ้างละร่างกายคือต้องฟิตก่อนมั้ยถึงสมมติสมมติว่าเราจะไปเดินสมมติว่าเราอยากเดินป่าอย่างอย่างกูเนี่ยอ่ะพูดเลยไม่ต้องยกตัวอย่างอย่างกูเนี่ยอ้วนอย่างกูเนี่ยอ้วนอย่างกูเนี่ยอ้วน
อย่างกูเนี่ยอ้วน
กูเดินป่าได้ไหม
อ่ะได้ครับผมสำคัญกว่าร่างกายนั้นคือ จิตใจ
โอ้โหแม่งซึ่งเราแม่งมีอยู่แล้วเต็มร้อยเต็มร้อย
จิตใจ เหนื่อยขนาดไหนก็ช่าง ถ้าใจไม่ถึงยังไงร่างกายเราก็พาไปไม่ถึงอ่ะฮะเรามารู้เกี่ยวกับอุปกรณ์กันดีกว่า
อ่า
สิ่งที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่ไปเดินป่าทุกครั้งอ่ะผมแบกยี่สิบโลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่านะฮะการปลดเป้อันดับแรกปลดสายคัดออกก่อนนะครับผมปลดเอว
Hip belt
hip belt ใช่การวางปุ๊บเอาพักที่เข่าก่อนแล้วค่อยวางปึ้งบางทีคนคนทิ้งลงเลยปึ้งไม่รู้ของคุณมีอะไรอยู่ด้านในบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวมันตรงมันแตก ใช่พักหน้าขาก่อนแล้วค่อยเอาลงนะฮะเป้ที่ผมใช้นะเป็นของ Osprey นะฮะ Osprey Osprey ทีไหนนะครับไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพงครับราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทฮะ
ไม่แพงนะเป็นราคาเริ่มต้นนะสำหรับคนเดินป่าเตรียมไว้ก่อนนะอันนี้ของชิ้นแรก
คือ ผมให้ความสำคัญของเป้เป็นอันดับสอง
แล้วอันดับแรกคือ
รองเท้า
อ๋อรองเท้า
รองเท้าคุณจะไปที่ไหนลำบากลำบนขนาดไหนถ้ารองเท้าคุณดีมันพาคุณเดินไปถึงแน่นอนกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมใช้แล้วนี่โฆษณาขายของด้วยนะเนี่ยโฆษณาขายของด้วย
เออขายไปเลย
ผมใช้ Asolo นะครับ
อ่า
Asolo drifter คู่นี้ไม่แพงครับไม่แพงยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมา แปดพันเก้าร้อย บาทอันนี้ยืมเพื่อนยืมเพื่อนมา
รองเท้า อันนี้ยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมาฮะ
มึงยืมทุกอย่างนะ
ยืมเพื่อนลงมา
อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ
เดี๋ยวเพิ่ง รองเท้าลำลองก่อนถึงแล้วปุ๊บเราเปลี่ยนรองเท้าลำลองไปใส่อาบนงอาบน้ำอันนี้
แล้ว เออเหมือน
Chaco
เออ
Chaco อันนี้รุ่นน่าจะรุ่น วี สอง มั้งอันนี้ก็ยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมาราคาอยู่ที่
สามพันสองร้อยห้าสิบบาท
อืมธรรมดานะครับสำหรับคนเริ่มเดินป่านะจดไว้นะจดไว้นะ
อันนี้ยืมเพื่อนมานะ สำหรับคนเริ่มลำบากนะ อ่ะ ระหว่างเดินทุกคนต้องกินน้ำเนาะ
ถูกต้อง
ทุกคนต้องกินน้ำแต่ก็คือแบบ ผมเป็นคนแบบว่าขี้เกียจปลดเป้แล้วก็หยิบขวดน้ำออกมาแล้วก็จะมีอันนี้เป้นี้เข้าใส่ในกระเป๋า
อ่า
ใส่ในใส่ในใส่ในกระเป๋าเป้ปุ๊บสายก็จะห้อยมาอยู่ด้านหน้าแล้วก็อ่ะหิวน้ำก็ดูดกินได้เลย
ใช่ บางคนอาจจะไม่เคยยังไม่รู้ว่าไอตัวเป้ดูดน้ำนะเราหยิบมาโชว์หน่อย
ฮะ
อ่ะอย่างพวกนี้คือเราใส่น้ำเข้าไปนะครับมันจะมีวาล์วตัวนี้เราใส่น้ำปุ๊บเวลาเราใช้เนี่ยเราไอตัวนี้จะอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าเสร็จปุ๊บแล้วต่อ
นะฮะอยู่ในเป้
ต่อท่อมาจากเป้นะครับมาใส่ตรงสาย
ใช่ มันมาอยู่ hip belt อ่ะมาอยู่ตรงนี้
อ่ะมาอยู่ตรงนี้
มันจะมาพันออกมาอยู่ตรงนี้
มันจะมาพันปุ๊บเราก็จะมาล็อก กับตัวสายอย่างเงี้ยอ่ะปุ๊บเพื่อที่เวลาเราเดินปุ๊บเราก็ดูดไปด้วยดูดไปด้วย
ผมเคยไปหนาวสุดๆที่อุณหภูมิสี่องศา
สี่เลยเหรอ
สี่องศาตอนนั้นไปที่ อ่าเลอเปเฮอเลโจที่แม่ฮ่องสอน
ใกล้ๆกับอัมสเตอร์ดัมป่ะ
ใกล้ๆอุ้ยทุยไม่ใช่ครับผม
ใกล้เย็นนะที่ไปใจเย็น
นะมันคนละอันอันนี้
อ๋อ
ก็คือแบบ อันนี้เสื้อของ The North Face นะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นเขาเรียกเรียกว่าเป็นเสื้อสามฤดูกันน้ำกันฝนกันหิมะ กันหนาวด้วย
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ
ตัวนี้สามารถถอดออกได้แยกเป็นเสื้อกันน้ำอย่างเดียว
เฮ้ย
มันถอดแยกได้ครับผม
อ๋อ อ๋อนี่คือแต่ผลได้เราก็ถอดแยกนี้ได้ถ้าเราหนาวเราเอานี้ขึ้นมาเฮ้ยเจ๋ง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 
ใช่ ถ้าหนาวก็ใส่ใช่ อันนี้ยืมพี่สาวมา
ยืม ยืมพี่มาอีกแล้วนะ
ยืมพี่มา
อุปกรณ์ไม่มีที่อะไรเป็นของตัวเองเลย
พี่สาวบอก <laughs> ไม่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 มีตังค์ไม่มีตังค์ฮะยืมพี่สาวมาพี่สาวบอกว่าเสื้อตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่
ครับผม
อ่าจดราคาไว้นะครับผมเดินป่านะครับราคาเริ่มต้นนะฮะ
นะฮะ อ่าอ่าต่อไป
อ่าต่อไป
สิ่งที่ขาดไม่ได้เดินป่าก็คือ น้ำดื่ม
อืม
บางทีเรามีน้ำอยู่สามลิตรเดินไปน้ำหมดทำยังไง ไปเจอ น้ำห้วยน้ำคลอง
อ่าน้ำลำธารน้ำตก
ใช่แต่เราก็จะกินเลยมันก็ยังไงอยู่
อ่า
ถึงเอามาต้มสีมันก็ยังขุ่นอยู่
ใช่
เราก็ต้องมีเครื่องกรองน้ำนะฮะ
นั่นน่าขายของอีกแล้วซอเยอร์ตัวนี้
เครื่อง เครื่องกรองน้ำ ของนี้ซอเยอร์นะฮะราคาผมไม่ชัวร์นะอันนี้ซื้อมาสองปีแล้ว น่าจะประมาณสามพัน
สามพัน
ใช่ครับ สามพัน นะฮะประมาณนี้ซอเยอร์
ราคาไม่มีไม่มีไหนถูกเลยไอ้เหี้ย
คืออันนี้สามารถจะกรองจากกาแฟนะผมเคยกรองกาแฟ เปลี่ยนเป็นน้ำชาได้เลย ช้อนส้อมเอาไว้รับประทานอาหารกินข้าวนะฮะ
อ่าแบบพกพา
พกพาเล็กๆเป็นผม
อันนี้เป็น ultralight ใช่ป่ะครับไทเทเนียมเหรอหรือว่าสแตนเลส
อันตรายเป็นไทเทเนียมครับผม
เป็นไทเทเนียมนะ
ตัวอย่างมันจะเล็กมันจะเบาสามารถพับได้
ใช่บางคนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมทำไมต้องไทเทเนียมด้วยเอาเอาช้อนแถวช้อนที่บ้านไปได้ไหมช้อนสแตนเลสช้อนชาแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ช้อน ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่ามันก็เปลืองพื้นที่เรามันใหญ่แล้วก็หนักกว่าอันนี้น้ำหนักไม่มากฮะคู่นี้รู้สึกว่าไม่แพงมากห้าร้อย
อืม ห้าร้อย
ครับผม อ่า
ต่อไปเป็นไรครับ
อันนี้เป็น คืออันนี้ที่จัดไปนี่คือสามารถไปในป่าได้สามวันนะของของของกิน ต่อไปก็เป็นเตา เตานะฮะ
อ่า
ใช่เป็นเตาว่าผ่ากลางปุ๊บทำหมูคงกับข้าวได้เลยอันนี้ก็ไม่กี่บาทอันนี้พันพันสี่พันห้า
มีหลายแบรนด์นะแต่ว่า
มีหลายแบรนด์นะผม
เตาจริงๆก็มีหลายแบรนด์แล้วก็ราคาถูกมีดูไปหาซื้อได้
ใช่ อยู่ที่เราเลือกใช้
ใช่
นะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงมากบางทีของถูกๆเจ็ดแปดร้อยก็ใช้ได้อันนี้ผม
ใช่
ไม่รู้ได้มาจากไหนเขาแนะนำยี่ห้อนี้ผมก็ซื้อ บางทีของบางอย่างก็ไม่ได้คิดเลยฮะก็ซื้อๆไปงั้นไอ้ตัวนี้เป็นที่กัน
บังลม
กันลม
windshield ใช่ไหม
ใช่เวลาเราปุ๊บ
อ่านี่เขาเรียก windshield
ตั้งปึ๊บทำกับข้าวกันลมกันอะไรเงี้ยทำผัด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 นะฮะ
อ่าปั๊บ
อันนี้
อ่านี่สำคัญ
สำคัญนะครับผมเดี๋ยวไม่มีหม้อกาแฟกาแฟหม้อกินคงกินข้าว
สำคัญมากสำหรับคนเดินป่า
นะฮะ อันนี้หม้อนี้ของเนเจอร์ไฮไม่กี่บาทครับผมหลักร้อย ผมก็มีกระไบเอาไว้ล้างด้วยล้างน้ำเปล่า
คืออันเนี้ยก็คือหม้อสนามนี่แหละแต่ว่าถ้าเป็นคนสายเดินป่าเขาจะพกเป็นแบบว่าเหมือนใบเล็กๆหน่อยเขาเรียกว่าแนวโซโล่อะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เออแนวโซโล่เขาจะพกประมาณอย่างนี้
อันนี้ก็เนี้ยสามารถหุงข้าวกินข้าว นี่นะฮะกับข้าวใส่ต้มใส่ต้ม น่าจะ
แค่นี้ก็เพียงพอนะ
พอครับผมอย่างนี้จบ
พอ
จบเหลือเหลือด้วยฮะ
เนี่ยน้ำหนักนิดเดียว
อันนี้คือไปไปหนึ่งคนสองคนได้สบายนะฮะ เขาเรียกว่านี้เขาเรียกว่าแก๊สซาลาเปา บางคนใช้แก๊สกระป๋องยาวแต่ว่า ด้วยความที่ว่า ผมว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะฮะไอ้แก๊สกระป๋องยาวผมใช้แก๊สตัวนี้มันดีกว่าแล้วก็ รู้สึกปลอดภัยมากกว่าก็เลยใช้ตัวนี้มา Make in Korea นะ
เออแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวผมขอเสริมทริคนิดนึง
โคเวนโคเวน ฮะ
คือบางคนอาจจะมองว่าไอ้แก๊สกระป๋องพวกเนี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใช้แล้วปุ๊บแล้วทิ้งเลยไหมจริงๆแล้วไม่ต้องทิ้งนะเราสามารถมาเติมได้นะครับผมเติมได้แล้วใต้ใต้ใต้เนี้ยเราสามารถติ๊กได้นะครับผมสมมติว่า เราใช้แล้วปุ๊บเราใช้เมจิกติ๊กไว้หนึ่งอ่ะใช้แล้วหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งผมเคยใช้มากสุดอะสิบครั้งแล้วผมก็ถึงจะเปลี่ยนกระป๋องนะเพราะกระป๋องซาลาเปาส่วนใหญ่พวกนี้แม่งโคตรแพงเลยถูกป่ะ
ใช่แพงอันนี้รู้สึกว่าร้อยห้าสิบบาท
อืม อืม
ร้อยห้าสิบบาท ทำไมบางคนสงสัยว่าทำไมผมพกสองอันเพราะว่าผมใช้ทำข้าวด้วยก็ผมมีตะเกียงบางทีก็ อยากจะไปแบบว่าเออนิดนึงนะ
อ่าตัวนี้
อาสักผมพีมัสอา
พิมัส่
Easy Light
อ่า Easy Light ตัว Easy Light
ใช่ครับผมตัวนี้
แสงสว่างสิ่งสำคัญ
แสงสว่างสีสำคัญนะผมเผื่อเราแบบ
อืม อันนี้เป็นตะเกียงแก๊สนะบอกไว้ก่อน
ตะเกียงแก๊สใช้แก๊สอันนึงใช้ทำกับข้าวอันนึงใช้อันนี้อันนึงนะฮะ
อ่าเป็นตะเกียงแก๊ส อืม
อันนี้ก็น่าจะแค่พันสี่ห้าสิบ
อืม
ฮะอันนี้ซื้อเองไม่ได้ยืมเพื่อนนะอันนี้
อ่าอันนี้ซื้อเองอันนี้ซื้อเอง
อันนี้ซื้อเองอันนี้ซื้อเองไม่แพงมากซื้อเองครับผม
คือตั้งตั้งหลายชิ้นนี่นะมึงยืมเพื่อนหมดเลย
<laughs>
ซื้อเองบ้างเลยไงวะ
เอ่อ อันนี้เป็นถุง
อืม
พวกอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำแปรงสีฟงยาสีฟันเงี้ยฮะ
อ่า คือการจัดระเบียบของให้มันเป็นหมวดหมู่เพราะว่าเวลาเราเดินป่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเทของทั้งหมดมาใช่ป่ะ
ตอนลง ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่ามันต้อง รวดเร็วว่องไวอ่ะ
คือน้ำหนักเยอะเราไว้ด้านล่างเอาไว้ตรงกลางอะไรเงี้ยมันสำคัญหมดเลยนะฮะน้ำหนักเยอะเอาตรงกลางพวกอุปกรณ์เครื่องนอนจะเอาไว้ด้านล่างอะไรเงี้ยฮะอ่า ต่อไปนี่ฮะอุปกรณ์เครื่องนอนผมมาละ อ่าอุปกรณ์เครื่องนอนผมจะแยกใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้อันนี้เพื่ออะไรเพราะบางทีเราเดินป่าหน้าฝน บางทีเราก็ต้องข้ามน้ำข้ามห้วยข้ามลำธาร เป้เราเปียกน้ำแต่ อุปกรณ์เครื่องนอนเราแห้ง
ไม่อ๋อ
มันก็นอนได้สบายนะฮะตัวนี้มันจะกันน้ำนะครับผม
อีกแล้ว
อันนี้เป็น flysheet
อ่ะ
ผมเป็นคนหนึ่ง เมื่อก่อนตอนเดินป่าแรกๆผมนอนเต็นท์
อืม
แต่มีคนแนะนำว่าเออลองนอนเปดู พอได้นอนเปฮะแหละ
ก็
ขาย แทบจะขายเต็นท์ทิ้ง ตอนนี้เต็นท์ ไม่ได้ใช้เลย เอาไว้
คือผมว่ามันก็แล้วแต่คนชอบถูกป่ะ
แล้วแต่คนชอบฮะแล้วแต่คน
เอออย่างผมก็ยังนอนเต็นท์อยู่เงี้ยเปก็มีนะแต่เปนอนเล่นไม่ได้นอนจริงจัง
อ่า แล้วแต่คนชอบ อ่าฮะ ส่วนมากผมจะเอาเต็นท์ไว้หลอกสาวให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาแบบเฮ้ยเฮ้ยไปดิพี่มีเต็นท์ให้เออ
อ๋อ เออพี่มีเต็นท์ให้นะ
พี่นอนเปให้เขายืมเออเพื่อจะให้เพื่อน
เราเรามองเหมือนแบบเอ้ยไม่เป็นสุภาพบุรุษโหพี่ก็ต้องนอนเป
ป่าหลอกเขาไป
เปล่าหลอกไป
อันนี้เป็น flysheet สำหรับสำหรับเตเปถ้าเปเป อันนี้ของมันเลอร์นี่ก็เก้าร้อยเก้าร้อยแปดร้อยแปดร้อยเก้าสิบไม่แพงไม่แพง อันนี้ซื้อเอง อันนี้เป็นของ Klymit นะฮะ ผมว่า
เอ้ยเป็นแบรนด์ของอะไรนะถ้าจำผิดเยอรมันปะหรือว่าอะไรวะของแบรนด์อะไรวะ
คลาย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ ยู เอส เอ อเมริกาอเมริกาตัวนี้ของอเมริกาใช่ครับ
ของอเมริกาใช่ปะ
Klymit
โหตัวนี้แม่งสุดยอด
หมอนตัวนี้ พอเป่าลมแล้วหนาวแบบประมาณคืบหนึ่งได้เลยอะ
คืออารมณ์เหมือนหมอนบ้านอะ
นอนสบาย เหมือนหมอนบ้าน
แม่งนอนโคตรสบายเลยหมอนเนี้ย
คือผิวสัมผัสมันดีนะแบบเออ
ใช่
บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมโอ้ยนี่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
บางคนว่าเฮ้ยมึงไปเดินป่านี่มันของแพงจังวะเงี้ย
โหแพงจังวะ
แต่บางทีมันแลกกับ การนอนหลับนอนแบบเต็มอิ่มนอนได้สบาย ตื่นเช้ามาเราจะได้มีแรงเดินต่อ ผมว่า โอ้ มาถึงจุดพักเที่ยงครับ พักกินข้าว ลานหิน ตก สวย